สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะทดสอบ Morakniv นะครับผม Black นะครับใบสีดำคาร์บอนนะครับผม คือ Morakniv เขาเคลมว่า ใบคาร์บอนเนี่ยนะครับผมรุ่นนี้นะ Garberg นะครับผมใช่ไหมโทษที ใช่ปะไม่ใช่คันสโบนะโทษทีนะจำไม่ได้ นะครับผม Garberg นะครับผม เป็นรุ่นที่แข็งแรงนะครับแข็งแรงเพราะอะไร1ใบคาร์บอนนะครับแข็งแรงกว่าสแตนเลสนะครับแล้วก็ด้ามเป็นแบบ hidden tang นะครับก็คือ ยาวเป็น มาจนถึงท้ายด้ามตรงนี้นะครับเห็นไหมมีเหล็กโผล่มาจะเอาไว้ใช้ตอกหรือไว้ใช้ขูดแท่งจุดไฟ วันนี้ผมไม่ลืมพาแท่งจุดไฟมาแต่ตรงสันเนี่ยคม ปกติเขาใช้จุดไฟอยู่แล้วนะครับผม ได้นะเล่มนี้ถ้าเช็คที่ Shopee แต่ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำด้ามดำใบดำนะครับผม จะ 4,000 กว่าบาทนะ ก็ราคาประมาณนี้นะครับคือผมเคยขาย 3,000 กว่าบาทไม่ไปนะผมก็เลยเอาไว้เองนะครับ ก็เลยเอามาทดสอบ นะถ้าใครจะขอซื้อก็ ว่ากันอีกทีได้นะครับมาเดี๋ยวไปทดสอบกันนะครับผม โอเคนะครับทุกคนผมจะทดสอบแรกเลยนะตัด ต้นไม้กิ่งใหญ่ไหม ต้น สะเดานะครับผมก็หนึ่งมือกำไม่มิดนะครับผม กับเจ้า Garberg ดูดิว่าจะทำยังไงนะครับจะไปรอดไหมนะครับผม โอเค ฟันแบบนี้เหรอ <laughs> ไม่ใช่นะครับผมอ่ะ ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ เห็นไหม โอเค เขาบอกว่าเป็นใบคาร์บอนแต่ผมบอกตรงๆนะครับว่าเหล็กกลุ่มนี้ของทางยุโรปหรือทางสวีเดนเนี่ย เบอร์เหล็กผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับผมเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเพิ่มให้เพื่อนๆนะเบอร์เหล็กหมายถึงว่า สมมตินะSKD 11อะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ใช่หรอกนะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเบอร์อะไรนะครับผม ก็ค่อยๆเปิดไปแบบนี้นะ ค่อยๆเล็มไปนะครับเอาให้รอบ พอมิดมีดก็ผมก็งัดมีดขึ้น นะครับ ต้นไม้ในที่ผมนะไม่เป็นไรนะครับ ไม่ใช่ที่สาธารณะนะครับผม ย้ำเรื่อยเลย <laughs> เพราะมีคนเข้ามาดูแล้วบอกสงสารต้นไม้นะครับ มันได้แค่นี้เพราะว่า มันจมมีดมันจมไม้แล้วนะครับ ก็เลาะไปเรื่อยๆนะ เห็นไหมจะรอบแล้วนะครับ ต้องเปิดหน่อย มัน เขาเรียกมันอะไรนะมัน จม เข้าไปในเนื้อไม้เกินไปนะครับ มันอาจจะนานนะเพราะว่าไซส์มันเล็กไง นะครับ เปรียบเทียบกับ คือเราใช้กับ เขาเรียกว่าอะไรนะเกินกำลังไหมหรอ ก็ผมว่ามันก็เกินกำลังนะเพราะมีด โอ้ ไม่ได้เป็นอะไรนะคือ ตีจนไม้เนี่ยนะครับผม มันยุ่ยกินเข้าไปในตรงสัน ผมชอบคมสแกนดี้นะครับผม สไตล์พวก Mora Knife นะบอกเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันแข็งแรง จะล้มแล้วจะล้มแล้ว คือ อาจจะดูจังหวะตีเพี้ยนๆหน่อยนะครับเพราะว่า <laughs> อยากให้กล้องมันเห็นแล้วก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนมุมนะ ตรงนี้ได้ไหม โอเค เพราะว่าเมื่อกี้มันตีไม่ได้มันติดกล้อง ผมต้องตีฝั่งนี้ไงแต่มันไม่ถนัด เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นหลุมลงไป อ๋อมันจะล้มแล้ว โอเคหลบมาทางนี้หน่อย โทษทีโทษทีให้เห็น โอเคล้มแล้ว ปาบ เขาให้ เดี๋ยวนะ เก็บมีดก่อน เพื่อความปลอดภัยนะครับ อึ๊บ โอเค มาดูกันผมจะจัดการท่อนนี้ทั้งท่อนเลย นะครับ ด้วย Mora knife นี่แหละ ถ้าเล็กๆมันก็ได้เห็นไหมมันก็ฟันได้อยู่นะครับผม แต่มันเสียเวลาบอกเลย เห็นปะโทษที เสียเวลาเสียเวลา ทุบดีกว่าผมถนัดทุบมากกว่า โทษทีนะขอปรับ โอเค เดี๋ยวจัดการท่อนนี้อีกท่อนหนึ่งนะ และผมจะไม่ทำความสะอาดนะผมจะทิ้งมันไว้แบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวกลับไปบ้านนะครับ ทดสอบว่าการรักษาคม เป็นยังไงนะครับผม คือใบ เขาเรียกใบเลยนะใบคาร์บอนนะครับ จุดด้อยของมันก็คือเรื่องการต้านสนิมต้องบอกเลยนะครับผม ต้านสนิมได้ไม่ดีนะแต่เขาบอกว่ามันแข็งแรงไง แข็งแรงก็ต้องทุบทุบครับทุบ ทุบนะครับทุบ แข็งแรงใช่ไหมทุบ นะครับ มันจมเราก็ต้องพลิก เห็นไหมโทษทีนะ ต้องเอาให้เห็น ขยับเข้าไป เฮ้ยเหนื่อยนะครับ แต่ก็ต้องทดสอบให้เห็นนะ บางคนอาจจะไม่กล้าใช้ บอกว่าแพง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ของเขาดีนะ Mora Knife เนี่ยนะครับผม Made in Sweden นะ เฮ้ยเหนื่อย สะใจไหมได้ไหม พอใจไหม พอใจคือพอใจ FC ที่ บางทีก็คอมเมนต์บอก ทดสอบแบบนี้มีดอะไรก็ทดสอบได้ คัตเตอร์ก็ทดสอบได้ นี่ตีไปอารมณ์ไปด้วย เป็นไง โอเคไม่บิดไม่หักไม่ <laughs> อึ๊บ ไม่รู้ว่าจะ FC ท่าน นั้นจะ happy ไหมนะครับผม จริงๆก็ไม่รู้หรอกว่าแก FC ผมหรือเปล่านะ แต่ก็ทำให้ดู มีอารมณ์ด้วยนะบอกเลยบอกตรงๆนะครับ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น เฮ้ย แล้วถ้ากิ่งเล็กๆล่ะดูนะ ได้ไหมนะครับ พอจะจัดการได้ไหม เห็นไหม ถ้าฟันเอาก็ได้นะแต่ผมแนะนำให้ใส่ lanyard เชือกคล้องนะครับเพราะว่ามีจังหวะปุ๊บ สมมตินะหมดแรง ระวังมีดกระเด็นนะครับผมมีโอกาส เดี๋ยวผมจะดูปลายมันเป็นยังไง โอ้ หอบนะครับผม ต้องขออภัยเมื่อกี้พักเหนื่อยนะ ถึงตอนที่ทุบ ใช่ไหมจบอ่ะตอนนี้จะมา ดูว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เฉือนอย่างนี้เป็นยังไงนะครับเพราะเมื่อกี้ทุบแนวนี้อย่างเดียวเลยนะ เห็นไหม เดี๋ยวผมขอใช้เทคนิคที่ผมถนัดดีกว่านะ เดี๋ยวนะผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ ขอปรับแป๊บหนึ่ง อยู่ เขาเรียกว่าอะไรนะ review คนเดียวก็จะแบบนี้หน่อยนะ อึ๊บมาหยุดวิดีโอก่อน เห็นไหมเดี๋ยวนะ เห็นไหมครับนะ ผม จับมีดปกติเราจับมีดแบบนี้ใช่ไหมครับคมออกแบบนี้แต่พอถ้าเกิดผมจะเหลาผมจะจับมีดแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ใช้ข้อมือ ให้มีดอยู่กับตัวนะครับแล้วแต่เทคนิคนะไม่ได้บอกว่าวิธีของผมดีนะ บางคนอาจจะไม่ถนัดก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่านะครับ จะไม่ปลอดภัยก็ตรงเชือกนี่แหละ นะครับ เพราะถ้าเกิดเหลาแบบนี้ผมรู้สึกว่ามีดมันไปไกลตัวผมกลัว หลุดมือหรือโดนคนอื่นนะครับแต่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยนะครับ โอกาสหลุดผมว่ามันน้อยกว่า คือเราถนัดแบบนี้ไง ของแบบนี้มันอยู่ที่ความถนัดล้วนๆนะครับผม ไม่ได้บอกว่าวิธีของผมหรือว่าวิธีนี้ดีที่สุดนะครับ อยู่ที่การใช้งานและใครถนัดแบบไหนนะครับผม โอเค พอจะเราจะเก็บเบาๆก็ได้แหละแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ทุบไปแล้วเหลาไปแล้วนะครับต่อไปจะ ดูว่าถ้ามันเปื้อนยางกล้วย สักระยะหนึ่งนะครับ สนิมจะมาไหมนะครับผม นี่นะ ผมคือเช็ดให้มันโดนยางกล้วยนะครับ โอเค นี่นะเปื้อนจริงๆนะครับ เห็นไหม โอเค ก็วันนี้นะครับจบการทดสอบเพียงเท่านี้นะสำหรับการทดสอบ Mora Knife นะครับผมเดี๋ยวทิ้งไว้สักระยะหนึ่งนะดูว่ายางกล้วยจะทำปฏิกิริยาอะไรกับใบบ้างนะครับผม และเดี๋ยวทำความสะอาดเช็คคมนะ อีกทีหนึ่งว่า สุดท้ายเนี่ยกรีดกระดาษเป็นยังไงรักษาคมดีไหมจากการใช้งานที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผม เดี๋ยวนะผมลืมปลาย โอเค ไม่ต้องถึงขั้นก็ได้นะผม จะลองเหวี่ยง <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกลับบ้านที่กทมนะครับแล้วก็มาดูกันว่า รักษาคมรักษา ต้านสนิมจะเป็นยังไงแต่ต้านสนิมเนี่ยด้อยแน่เพราะว่าเขาเคลมแล้วว่าใบคาร์บอนไม่ต้านสนิมครับผม สวัสดีครับทุกคนเมื่อวานผมเอา Morakniv นะครับผมใบคาร์บอนนะไปทดสอบมานี่นะครับร่องรอยนะครับของการทดสอบนะครับ แล้วก็แทงที่หยวกกล้วย เพื่อจะดูว่ามัน จะขึ้นสนิมไหมนะครับ ผมว่ามัน ยังไม่ขึ้นคราบสนิมนะเดี๋ยวผมจะใช้น้ำยา ตัวนี้นะครับ เป็นตัวขัดนะและเดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าหลังจากขัดแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะทดสอบคมด้วยนะครับลองดูคลิปทดสอบนะผมว่าผมก็ทดสอบเกินกำลังของมันแหละนะครับ โอเคนะครับผมก็ขัดด้วยน้ำยากำจัดสนิมตัวนี้นะครับตัวเดียว เดี๋ยวเอาให้ดูจบพอนะครับ ถือว่าโอเคนะสะอาดนะครับไม่มีคราบสนิมเกาะหรือลงไปที่ใบดำๆเลยนะครับผม โอเค อ่ะมาดูคมกันที่ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมอนุญาตเช็ดก่อนนะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูคลิปที่ทดสอบนะครับผมว่า happy ไหมสำหรับ Morakniv นะครับผม ขอกระดาษแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรกับคมนะครับผม มีสะดุดนะครับมีสะดุดนะมีสะดุดนะเห็นไหมครับนี่ นะครับ จากการทดสอบเมื่อวานนะครับผม โอเคมีตรงนี้นะครับน่าจะเกิดจากการที่ผมกระแทกตอกสันเข้าไปนะครับ ไม้ค่อนข้างที่จะใหญ่จะหนา โอเค ไม่ใช่ปัญหานะเดี๋ยวผมจะลองเก็บด้วยหนังนะครับหนังอยู่ไหน อยู่นี่ปึ๊บ นะครับ ผมทาวีนอลหน่อย นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเก็บด้วยหนังนะผมหยุดวิดีโอแป๊บนึงนะครับแล้วมาดูผลจากการเก็บด้วยหนังจะสะดุดไหมนะครับ อ่ะนะครับผมเก็บด้วยหนังเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ถูด้วยหนังกับวีนอลอย่างเดียวจริงๆนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผม เห็นไหมใบ ตรงที่มันโดนวีนอลกับโดนหนังเข้าไปมันก็เลย ออกจะขาวๆขึ้นมานิดนึงนะครับผม เห็นไหมครับ ไอ้ที่สะดุดเมื่อกี้หายไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะหาว่าผมไว เนี่ยนะครับผมไม่มีแล้วนะครับ เห็นไหม แสดงว่า ของเขาดีจริง นะครับ ของเขาดีจริง สำหรับ Mora Knife นะครับผม โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูสเปคนิดนึงนะครับ ใบยาวเท่าไหร่นะครับ ด้ามยาวเท่าไหร่นะครับ 4 นิ้วนะครับ ครึ่ง เกือบครึ่งนะ เห็นไหมครับ 4 นิ้วนิดๆนะครับ ประมาณ 11 เซนนะครับผม ถ้านับเป็นเซนนะ ส่วนด้ามก็เกือบ 12 เซนนะครับผม ความกว้างของใบเกือบ 1 นิ้วนะครับ ขาดไป 1 หุนนะครับ ความหนานะ zero แล้วนะครับ 3.5 มิลนะครับ รุ่นนี้นะครับทาง Mora Knife เขาเคลมว่าเป็นรุ่นที่แข็งแรงที่สุดของเขานะครับ โอเค อ่ะ ผมก็จบ review เพียงเท่านี้แหละนะครับ เช็ดทำความสะอาด เดี๋ยวเก็บเข้าฝักนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆดูคลิปการทดสอบนะครับ เอาไปตอกโค่นต้นไม้มานะครับ ขนาดใหญ่ๆนะครับ น่าจะ happy นะ <laughs> สำหรับคนที่ดู ถ้าไม่ happy ผมก็หมดแรงแล้วครับผมบอกอย่างนี้เลยนะครับ ของอันนี้ถ้าราคาใน Shopee ก็รู้สึกว่าจะ 4,000 กว่าบาทนะครับ 4,800 มั้งนะครับ ถ้าใครสนใจลองติดต่อผมมาแล้วกันนะ ผมยังไม่ได้ตั้งราคานะครับผม มีแค่มีดกับซองของเขานะครับ แค่นี้ ขี้ไม้ยังอยู่ข้างในอยู่เลยนะครับ ก็มีแค่นี้เลยนะครับ กล่องกระดาษยังอยู่นะครับ โอเค ชอบผมชอบแหละ ผมตั้งใจจะเก็บไว้ครับ เพราะว่าสีแดงหายาก เอางี้ดีกว่านะครับ สีแดงหายากนะครับ ใบนะอุ้ยโทษด้ามนะครับ กับซองสีแดง ก็จบการ review เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะ ที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ